ได้ครับ
ยิงฝ้าได้ สวัสดีครับวันนี้จารย์สุขเนาะจะมาเก็บงานฝ้านะครับผมวันนี้ทำงานฝ้ากันนะครับผมรับงานฝ้ามาแล้วนะครับผมพอดีได้ลูกน้อง จ้างลูกน้องมาใหม่นะครับผมจ้างลูกน้องมาใหม่นะครับผมอองลินอูเนาะเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวจะ สอบถามดูว่าทำอะไรได้บ้างนะโอเคครับผมจารย์สุขอ่องยิงฝ้าได้ไหม
ได้ครับ
ยิงฝ้าได้
ครับ
อ่อง ฉาบฝ้าได้ไหม
ได้ครับ
ได้ อ่องและทาสีขัดโป๊นี่ได้
ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวเองเอาช่องสวิตขึ้นไปยิงนะ
ครับ
ยิงได้ยิงให้หัวหน้าดูได้ว่ายิงได้ไหม ยิงให้ดูก่อน
ไม่เลยยาวเลย
อ้าว
เดี๋ยวกันเลยไม่เลยยาวเลย
อ้าว ทำไมเป็นงั้นอ่ะอ้าว อ้าว อ้าวอ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะ อ้าว อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่สนิทเลยอ้าว อ้าว เดี๋ยวหัวหน้าทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน โอ้ได้ลูกน้องมาใหม่ครับผม ทำงานได้หมด พอเราวัดค่าตัดช่องได้แล้วนะเราต้องใส่อย่างนี้ ใส่ปุ๊บ นะเราต้องจับดูนะ
ครับ
ว่ามุมเหลี่ยมมันเสมอไหม เนี่ยแล้วเราก็ ยิง
ครับ
ยิงยิงนะ
ครับ ได้ไหมครับหัวหน้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องชิดเข้าไปในอีกชิดเข้าไปในอีก โอเคครับผมวันนี้สงสัยจะน่าจะไม่รอดครับไม่เป็นไรเรียนรู้กันได้เนาะวันนี้เรียนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราค่อยๆขยับปรับอีกทีหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ